เจ้าที่บ้านคุณช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานเจ้าที่กัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ วันนี้จะมากับความขลังของสีดำนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ถือว่าเป็นรางวัลของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับทาง channel เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากมาย สำหรับผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะ อ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ สำหรับผู้ที่มาเจอ Random คลิปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พลังงานเจ้าที่ บ้านคุณเป็นยังไง ขอครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไกด์ไลน์ให้ด้วย ช่วงนี้เนาะ นะ แกะดำ เอ๊ะ อันนี้คุ้นๆ ที่ที่ ที่ที่คุณอยู่ ที่ที่คุณอาศัยนะคะ เป็นอะไรที่บางคนก็อาจจะอยู่ใน สถานที่เขาเรียกว่า เดี๋ยวนะ ทางตันเหรอ <laughs> ที่บ้านมีทางตันหรือว่าล้อมรอบคุณน่ะ คือคุณเป็นพื้นที่ที่แบบว่าอยู่ข้างในสุดน่ะ หรือว่าอยู่ไกลสุด หรือว่าไม่ได้นั่นกับใครอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ แต่ก็มีแบบการรายล้อมไปด้วยคนอื่น แต่เรากับเพื่อนบ้านก็จะต่างกันนิดนึงนะคะ มีความต่างกัน อ่ะ ความลับนะคะ เออ มีความลับอะไรบางอย่าง อ่า มีอะไรบางอย่างจะบอกคุณมันเป็นความลับ ที่ที่เราอยู่ ที่ที่เราอาศัยอยู่เจ้าที่เจ้าทางนะคะ เหมือนกุมความลับไว้เยอะอยู่นะ อ่ะ พังค่ะ เกมโอเวอร์ หมายความว่ายังไง เกมโอเวอร์ อ่า รู้แล้ว รู้แล้ว ผลิดอกออกผล ผลิบานนะคะ ขอห้าใบพอค่ะ ช่วงนี้นะคะ กับดัก เออ ติดกับดักเหรอ พลังงานเจ้าที่บ้านคุณช่วงนี้นะคะ อ่า ตรงๆ มีบางอย่างผุ ผุ ผุ อะไรนะ ผุพังหรือเปล่า นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างผุพังหรือเปล่าช่วงหลังบ้านนะคะ ไปดูเนาะ แล้วก็คนในบ้านบางทีถ้าคุณอยู่กับคนอื่นนะคะ อาจจะมีความลับใส่กันหรือเปล่า ผลิบานขึ้นมานะคะ ที่ที่คุณอยู่มันก็ดีนะ มันมีการเจริญเติบโตดีนะคะ มีการเจริญเติบโตดี แต่บางครั้งนะคะ เราไม่ค่อยใส่ใจที่อยู่ที่อาศัยสักเท่าไหร่นะคะ โดยไม่ได้บอกว่าตลอดไปนะ เป็นแค่ช่วงเนี้ย เออ เหมือนเจ้าที่อยากจะบอกคุณไม่ค่อยใส่ใจเรื่องแบบ ปัดฝุ่นเรื่องอะไรหน่อยอะไรเงี้ย แมงมุมเอาตามภาพเลยนะคะ trap กับดัก ระวังของ ที่มันเป็นแบบว่าจะแตกจะหักหรืออะไรได้นะคะ อืม ประมาณนั้นน่ะ จัดบ้านดีๆให้มันรกนะคะ เขาไม่ชอบนะคะ เขาไม่ชอบความรกมันอึดอัดอย่างเงี้ย อืม แล้วไงคะ อยากจะบอกอะไร มีสิ่งใดที่แบบ ให้เล่าเรื่องมาเลย อ่า Hermit ค่ะ มีจริงๆ เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงๆที่บ้านคุณค่ะ แต่คุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านคุ้มครองอยู่นะคะ ดูสิ บางคนก็เป็นแบบขึ้นมาเป็นปู่ย่าเลย ตายายอย่างเงี้ย อืม Energy flow ดีนะคะ Seven of Swords มากับอันนี้อีกแล้ว มีอะไรเกิดขึ้น มีบางอย่างที่คุณไม่เคยรู้ เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ เกี่ยวกับเจ้าที่ของคุณอยู่ นะคะ ไม่รู้ว่าคุณอยากรู้หรือเปล่า แต่เหมือนคุณเคยอยากรู้ แต่คุณก็ไม่ไม่ไม่สนใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม มีเขาเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างที่ที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับบริเวณบ้านหรือ นะ เกี่ยวกับตำนานเหรอ ตำนานก็ไม่เชิงขนาดนั้น นี่บางอย่างที่อาจจะเป็นเคล็ดลับอะไรบางอย่างที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับสถานที่ที่คุณอยู่ ขอเปิดต่อ บางคนของที่หายไปก็อยู่ในนั้นแหละ มันไม่ได้ไปไหนถูกซ่อนไว้เฉยๆนะคะ หาไม่เจอ หาไม่เจอเฉยๆ ไม่มีเคล็ดลับบางอย่างนะคะ กับที่ที่คุณอยู่ ที่พวกคุณทำแล้วอ่ะ มันจะรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ จะรุ่งเรืองมากๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เป็น energy ยังไงคะ ที่อยากจะบอก เป็น energy แบบไหนอะคะ สามดาบ ในบ้านเราอ่ะ ไม่รู้ว่าพวกคุณทะเลาะกันหรือว่ามี toxic เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ที่บ้านของเรา สามดาบ มีบางอย่างไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะคะ ในในช่วงเนี้ย energy ในบ้าน ทะเลาะกันบ้าง ผิดใจกันบ้าง มีมีความเศร้าๆยังไงเกิดขึ้นก็ไม่รู้อะ สามสาม มีความเศร้าๆเกิดขึ้นนะคะ เราสามคนหรือทะเลาะกัน นะคะไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ ไว้ตองสามเลยคุณเอ้ยเห็นไหมสามสามสาม <laughs> สามสามสามขึ้นมาเลยนะ บางคนทะเลาะกันนะคะ เอาคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านทะเลาะกันหรือ เอ่อ มีปาร์ตี้ในบ้านแล้วทะเลาะกันนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเหตุการณ์แล้วมันทำให้เกิดสถานการณ์เกิดขึ้น เหมือน เหมือนเจ้าที่คุณก็ไม่ค่อยชอบนะเพราะว่าเขาชอบสงบสงบชอบความสวยงามชอบสงบ ไม่ชอบอ่าไม่ชอบให้วุ่นวายสักเท่าไหร่อะค่ะ อืมสามสามสามมันเป็น support นะคะ อืมมันเป็นการ support ถ้าคุณทำดีเขา support คุณนะคะ เออ อืม เหมือน พลังงานของคนในบ้านบางทีขาดความสมดุลด้วยนะขาดความสมดุล เอาตรงๆควรทำอะไรไหมช่วงเนี้ย ควรทำอะไรไหมคะนอกจากแบบจัดบ้านไม่ให้รกนะคะแล้วก็ระวังของแบบผุพังอะไรอย่างเงี้ยควรทำอะไรไหม สาริกาเล่มทอง คุณลองพูดอะไรออกไปสิแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์นั้น นะคะ บางคนมีเกี่ยวข้องกับอยากจะขายที่อยู่ที่อาศัยหรือเปล่า พลิกแพง อาจจะพลิกแพงนิดนึงถ้าคุณกำลังแบบว่าอยู่ในการแบบขายที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าทำธุรกิจนะคะต้องใช้ การพลิกแพงอะไรบางอย่างนิดนึง หรือ สิ่งที่คุณควรทำนะคะ มันเป็นเหมือนแบบคำพูดคำจา นะคะพูดอะไรออกไปจะได้อย่างนั้นดังนั้นต้องระวังคำพูดดีๆนะคะโดยเฉพาะพูดในบ้านพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดกับคนในบ้านเหมือนกัน นะคะ อืม ช่วงนี้จะได้เดินทาง จะได้ค้าขายจะได้ติดต่อ หัวนักธุรกิจก็โอเคอยู่ นะคะ ส่วนที่ที่เราอยู่ควรทำอะไรไหมนะคะของคุณน่าจะเป็นแบบ energy ของมี ไม่รู้ใครมีแบบบูชาอะไรมาหรือเปล่านะคะ ใครบูชาอะไรมาหรือเปล่า ช่วงนี้พูดเลยค่ะอยากได้อะไรพูดหรือว่าอยากพิสูจน์อะไรก็พูดนะคะผลลัพธ์มันจะออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนมากๆเลย นะคะ The World มีโอกาสอย่างมากที่จะได้เริ่มต้นนะคะ บางคนบางคนก็เหมือนเปลี่ยนเจ้าของใหม่ย้ายที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะคะ บางคนตัดสินใจ นะคะ บางคนมีแบบช่วงนี้คุณคุณอาจจะได้ได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัย นะคะ บางคนก็ บูรณะหรอ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ อืม เหมือนเหมือนคิดคิดอยู่เหมือนตัดสินใจอยู่ นะคะ สิ่งสิ่งที่ควรทำในในบริเวณที่ที่เราอยู่มี ก็แค่ดูแล เฉยๆอะนะคะ ที่จริงเป็น The Sun เลยนะ แต่มันเป็นทั้ง Moon ทั้ง Sun เข้ามา มันเป็นอะไรที่แบบว่าคือความสมดุลนั่นเองนะคะ ดูแล เพราะว่าบางทีเราแบบถ้า ถ้าเราดูแลผิดหรือว่าคุณอะไรผิดเหมือนคนในบ้านจะเจ็บป่วย คนในบ้านจะเจ็บป่วยอะค่ะ แต่ถ้าดูแลดีนะคะ การเงินจะดีมากๆ ถ้าดูแลดีการเงินจะดีมากๆนะคะ เพราะว่าเราอะมันเป็น energy ออกมาเลย เราไม่ค่อยแบบว่าอยากอยู่บ้านสักเท่าไหร่ ช่วงนี้เบื่อเบื่อไงก็ไม่รู้ เป็นอึมครึม เป็นแบบมันพูดไม่ถูกอะนะคะ มันเป็นพูดไม่ถูก อ่ะ ตัวเราเองควรโฟกัสที่อะไรคะตอนนี้ นะคะ ตัวเราเองควรโฟกัสที่อะไร Four of Cups เบื่อเนาะ เหมือนเบื่อ มันเซ็งนะคะ ไม่มีแรงบันดาลใจ ขาดพลังนะคะ ต้องการการ support อย่างเงี้ย สิ่งที่คุณควรทำนะคะ หาความสมดุลให้กับตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์หายากมากๆ อารมณ์ปรับความสมดุลของอารมณ์ของตัวเองนะคะ Ten of Cups ก็ขึ้นมาอยู่ อืม สิ่งที่คุณควรทำใส่ใจที่อยู่ที่อาศัย แล้วก็คนใกล้ตัวเพื่อ อ่า เขาเรียกอะไรนะ คนในที่อยู่ที่อาศัยของคุณนะคะ อันนี้ขึ้นมาคุณจะเห็นว่ามันเหมือนมีพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะคะ ที่ที่คุณอยู่เหมือนแบบ คุณเพิ่งทำพิธีกรรมหรือหรือว่าสวดมนต์มานะคะ แต่นี่อาจจะเป็นแบบว่าภาพที่ดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ ภาพที่ดูน่ากลัวนิดนึง อืม บางคนบางท่านอาจจะแบบว่าสวดมนต์ไหว้พระ นะคะ ในช่วงนี้แล้วก็อุทิศให้เขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง เพราะว่าไพ่ขึ้นอันนี้ขึ้นมานะคะ อ่า โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ช่วงเนี้ย ก็คือ อะไรที่ผุกผักหักพังก็แบบว่าซ่อมแซมนะคะ แล้วก็คำพูดต้องระวังนะคะ ต้องระวังคำพูดคำจาทะเลาะกันแล้ว พลังงานไม่ดีมันทำให้คนในบ้านป่วยได้นะคะ รวมไปถึงนะคะ ทำความสะอาดนะคะ เคลียร์ พลังงานในบ้านด้วยนะคะ อืม ก็ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ดอกไม้ หนึ่ง สอง สาม ดอกไม้นะคะ ถ้าแบบว่ามีไว้นะคะ ถ้าหลังบ้านได้ก็จะดีด้วยเช่นกัน หลังบ้านหน้าบ้านนะคะ เออ ภายใน ภายในช่วง ภายในช่วงไหนอะ ภายในช่วงสามสิบวัน นะคะ แล้วก็ดูหลอดไฟหน่อยนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือบางทีก็แบบว่า เราอยู่ไหนแล้วก็ดูแลบำรุงทนุบำรุงเฉยๆนะคะ ของคุณไม่มีอะไรเลย เจ้าที่มีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านก็ดี นะคะ แต่บางทีเราก็แบบว่า ขาดการแบบดูแลนะคะ อืม ขอให้โชคดีนะคะ